สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้มารู้จักกับรูปแบบของดอกยางที่มีผลต่อคุณสมบัติในการขับขี่ครับ โดยปกติลายดอกยางจะแบ่งเป็น2ซีก มีร่องยางตรงกลาง ลายดอกยางในลักษณะแรกสองข้างมีรูปแบบเดียวกัน แต่หันไปคนละทาง คือทั้งสองซีกสวนทางกัน ดอกยางลายแบบนี้คุณสมบัติเด่นคือให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ เหมาะกับรถที่ไม่เน้นความเร็วสูงมาก ถัดมาคือลายดอกยางที่สมมาตร คือลายแต่ละซีกเหมือนกัน หันไปในทิศทางเดียวกัน จึงมีลูกศรเป็นสัญลักษณ์เวลาใส่ยางว่าด้านใดคือด้านหน้ารถ จะรีดน้ำได้ดีกว่าลักษณะแรก มีการทรงตัวที่ดี เหมาะกับรถที่ใช้ความเร็วสูง สุดท้ายคือลายดอกยางที่ลายแต่ละซีกหน้าตาไม่เหมือนกัน เหมาะสำหรับการใช้ความเร็วสูง เข้าโค้งเร็วๆ ซึ่งลายด้านในจะดีต่อการใช้ความเร็ว ส่วนลายด้านนอกจะรับการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ช่วยในการทรงตัว หลายรูปแบบหลากคุณสมบัติ หลายเกรดหลายราคาด้วยครับ เลือกให้เหมาะกับความต้องการและงบประมาณของเรา สวัสดีครับ